What is that?
บรรลุธรรม is mean they know everything in this world. They know everything in this planet, in this universe. เออ อีหลีเด้ อีหลีค่ะ มันบ่ยอมลุก ขอบคุณสำหรับดาวที่ส่งมาให้อีกนะคะ ป๊าด ได้ดาว 330 320 ดวงแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ เฮ็ดดีๆ ลุกขึ้นมาสัมภาษณ์ อินเทอร์วิว
Hey.
จักว่าเฮ็ดอีหยัง แต่ละอย่างแต่ละแนว ป๊าด ได้ดาวหลายแฮงมื้อนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ
Huh?
Come on, enough first. Just pay attention for mom, only 10 minutes.
Ask the question.
But they need to see your face there.
They can see my face.
No.
This is not seeing my face.
เร็ว มันเรื่องมากจริงๆ เนี่ย หมู่เจ้าขา มันชีกอ มันเรื่องมากมากๆ เลย ป๊าด ได้ดาวอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ
Mom, this is not seeing my face.
เบิ่งเป็นหยัง ดูสิมัน
And this is seeing my face.
เบิ่งเป็นหยัง เบิ่ง หมู่เจ้าขา เบิ่งลูกหมู่เจ้าเป็นคือลูกข่อยบ่ มันเป็นจังซี่เด้ เออ
Ow. <laughs> You monkey.
โอเค someone <gasps> ขอบคุณดาว 100 ดวงค่ะ อย่าเฮ็ดผมแม่ แม่แฮงเฒ่าอยู่ มาค่ะ ขอ 1 ล้านหัวใจหน่อยนะคะ Don't do that.
Why?
Because it's not nice. It's not polite. Thai people, they sensitive about this.
Really?
Yes. About the parent hate, something like that.
I didn't know you were so sensitive.
Yes, so now you do know.
I didn't know that you were so sensitive.
<laughs> มันกวนมากเลยอะ หมู่เจ้าขา มา หลวงพ่อครับ
Why are you so sensitive?
หลวงพ่อครับ
อ่ะ
หลวงพ่อครับ
อ่ะ
เว้าดีๆ มึงอย่าบอก มันบ่แม่นอัน อีหยังก็อับดุลเอ้ย เอ้ย
อ่ะ
เฮ็ดดีๆ
Ow!
How is your day today?
เอ
เบิ่ง
Ow!
เนี่ย มันยังไม่อยากสัมภาษณ์มาแล้ว โอเค fine, you will have trouble with stick.
How? How?
เป็นตาซังอีหลีเด้
How?
How like this เด้ ลุกมาเว้าดีๆ อยากฟัง เออ ยิ้มหน้าบาน ไปโรงเรียนกลับมา ยิ้มหน้าบานค่ะ หมู่เจ้าขา น้องเขินมั้ง กะจักละ กะเบิ่งเอา แม่กะสิสัมภาษณ์ ลูกก็บ่ให้สัมภาษณ์ เล่นโตอีหลีว่ะ เบิ่งว่าหมู่เจ้าค่ะ ร่าเริง ร่าเริง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครได้ดูวิดีโอคลิป นางบีต้องขอบคุณตัวแทนที่ตัดวิดีโอคลิปของนางบีไปลงด้วยนะคะหมู่เจ้าขาต้องขอบคุณมากๆ เลย เด้อ เพิ่นไปโรงเรียนอะเฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ
I want a blankie. I want a blankie.
Okay, how's your day? Everyone waiting for your answer and they want to know.
Hey.
เว้าดีๆ ลูกเว้า ดีๆ
Wait, hold on. I'm thinking of something to say.
ลีลามากหมู่เจ้าขาหาแสนใจแน่หมู่เจ้าเร็วๆนางบีนี่คือแบบ อยากจะให้เขามีผู้สาวจังซี่นะคะหมู่เจ้าขาอยากจะให้หลวงพ่อมีผู้สาว Why you touch your ding?
I'm not. I'm just stretching my underwear.
อย่าไปโจก Oh my God นี่
What?
don't joke.
It's my underwear. It keeps moving upwards.
โอ้ยเนาะหมู่เจ้าเอ๋ยเออ หลวงพ่อนะคะหมู่เจ้าขา แต่ว่ามีความสุขอามาหนูเจษมาลูกสัมภาษณ์เร็วๆเศร้ากินเขาไม่ใช่อันนี้ก็ได้กินดีดี เออ กินดีดีหนูเจษอ่ะหนูเจษขาหนูเจษไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะ กินกินกินเลยมานั่งเว้ามองนี้กับแม่มา
อยากนอนแล้ว
ไปนอนไปนอนมาไปนอน
มีนม
มีนมพุ่นอยู่พุ่น Jessica need to talk here because the voice is so like จากว่าเป็นอหย่างบุหลวงพ่อในก็ได้ เบิ้ง
Boom.
เออ
Boom.
เบิ่งเห็ดอีหยังมาสั่นเบิ่งมันมา
That's you, Mum.
เอามามีว่ายังไง
Boom.
เออ ฮะ
Boom. Yeah, my footy.
เอ้ยเนาะมาเจ้าเอ๋ย
My footy.
มันสอนความนังบีมาเจ้าเอ๋ยเออ
You and your big.
เด็กๆร่าเริงมากจริงค่ะทุกคนค่ะ ร่าเริงหนูเจ๊จ๋า
I'm gonna go upstairs to sleep.
No เบิ่งมันเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาหมูเจ้าเอ้ยบักหลวงพ่อเอ้ยจังแม่นลูกกู ลูกกูบ่คือกู หนูเจ๊ไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
What do you mean?
How is your first day of the school?
Good.
Answer แล้ว because no one can hear you.
Good. Good.
Mom!
มานั่งตรงนี้มามีจะ talk เบิ่งเป็นอย่างแต่ละคนมื่อเจ้าเอ๋ยเออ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 แต่ละคน หลวงพ่อมันบ่เห็น
I farted.
เออ ตดใส่หน้าน้อง เบิ่ง
Stink bomb incoming. Oh.
เบิ่ง ตดแล้วก็กลับมาให้เอื้อยดม หมู่เจ้าเอ้ย มันบาป
Interview me, come on.
How is your day?
Good.
หลวงพ่อมึงเดี๋ยวเถอะ บักห่านี่ ตดแล้วก็มาเอากลับตดมาให้เอื้อยดมแหม
Oh my God, I almost fell.
You learn something today? Have friend?
Yeah.
New friend?
Yeah.
เออ แต่ละคนแหม
What do you want me to say?
You อยากนอนเหรอ
No, I just want to eat ส้มตำ
อยากกินส้มตำบาดนี้ ไปสับบักหุ่งไป You know to สับบักหุ่ง
No.
เอ้า แล้วเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กิน บ่มีแฮง You บ่มี power because you อยากกินส้มตำ
Yes.
บ่มีแฮง บ่ได้ อยากกินแต่บักหุ่ง บ่มีแฮง ว่าซั่น เอ้ย ที่เห็นหน้าเหนื่อยๆนะคืออะไร อยากกินตำบักหุ่ง อยากกินส้มตำ เอ้ย บาดนี้หมู่เจ้าเอ้ย บ่มีแฮง อยากกินส้มตำว่าซั่น
Please don't.
เออ หมู่เจ้าขา ไป เดี๋ยวแม่พาไปตำส้มตำ หลวงพ่อทำอะไร เบิ่งหมู่เจ้าขา เบิ่งบักหลวงพ่อมันเฮ็ด มันเป็นจั่งใดฮึ เดี๋ยวกูสิจับมันยัดเข้าไปฮูเดิม Come in the ฮูเดิม Come in the ฮูเดิม Come in the old hole.
What? What?
Go back in the same hole.
Oh.
<laughs> เอ้ยเนาะ ไปเปลี่ยนชุดก็มีนะคะ หมู่เจ้าขา ว่าหลวงพ่อไม่น่ารักจังซั่นจังซี่ ใช่ค่ะหลวงพ่อ ในสิ่งที่เราสื่อออกมานะคะ ทุกคน ในวิดีโอนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้จักหลวงพ่อนะคะ ก็คงคิดว่าเด็กคนนี้แม่งโคตรไม่น่ารักอะนะคะ ก็จริงนะคะหมู่เจ้าขา ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยเห็น เราไม่เคยติดตามจังซี่นะคะหมู่เจ้าขา แต่ก็ในขณะที่คนที่ติดตามเองก็ยังตำหนิหลวงพ่อนะคะ ว่าหลวงพ่อเฮ็ดนิสัยบ่ดีจังซั่นจังซี่ แม่นค่ะ ถ้าเกิดว่ามองแค่มุมที่เขาไม่อยากไปโรงเรียน มันเป็นวิดีโอที่บีโพสต์ลงที่ไอ้สติ๊กดีกว่า โพสต์ลง ไอ้สติ๊กโพสต์ลงเนาะ เออ เป็นช่วงโมเมนต์ที่แบบว่า หนูไม่อยากไปโรงเรียนอะมามี หนูบ่อยากไปอะ คือถ้ามองอีกในมุมหนึ่งก็เขาก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองจังซี่แหมหมู่เจ้าขา เออ ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองว่าเขาไม่อยากไป ถามยามใดยามใดเขาก็ว่าเขาบ่อยากไปโรงเรียนนะคะ ถามว่าลูกผิดบ่ ลูกก็บ่ได้ผิดดอกค่ะหมู่เจ้าขา แต่เฮาเป็นแม่ เฮาก็ต้องค่อยๆสอน เราเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ เราก็ต้องค่อยๆสอน แม่นบ่ล่ะหมู่เจ้าขา นางบีเว้าถืกบ่ เออ เขาไม่ได้ไปโรงเรียนตั้ง 9 เดือนครึ่งนะคะ 9 เดือนครึ่งค่ะ บางคนก็เห็นนะคะ หมู่เจ้าขา บีก็เห็นคอมเมนต์หลายๆ คอมเมนต์ที่อันติหลวงพ่อแล้วก็หัวเราะหลวงพ่อ หัวเราะนั้นไม่ผิดเลยนะคะหมู่เจ้าขา หลายๆ คนก็มองเป็นเรื่องแบบว่าธรรมดาสนุกจังซี่ แต่คนที่ติก็ตินะคะ ก็บ่ผิดอีกนั่นแหละที่ตินะคะ นั่นแหละ แต่แบบว่ามองเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าหลวงพ่อนิสัยบ่ดีจังซี่นะคะหมู่เจ้าขา เออ ลูกนางบีก็อาจจะนิสัยไม่ดีจริงๆ นั่นแหละหมู่เจ้าขา นางบีเองก็ค่อยๆ ปรับเนาะหมู่เจ้าเนาะ ค่อยๆ ปรับลูก ลูกก็ดีขึ้นหลายเติบค่ะ ลูกก็ดีขึ้นหลายเติบค่ะหมู่เจ้าขา อาการแบบหลายๆ คนเห็นแบบว่าหลวงพ่อเหมือนหมดอาลัยตายอยาก บ่อยากไปโรงเรียน แม่นค่ะ เขาบ่อยากไปโรงเรียน
Where's Jaden?
บ่อยากไปอีหลี
Where's Jaden?
อะไรลูก
Where's Jaden?
บ่ฮู้ แด่เอาใส่ เอาคืออื่น แต่งตัวเสร็จแล้วมาถามหาน้อง เออ มานักเลงแท้เนาะ บัดนี้เนาะ มาทาครีมหน่อยมา หม่ามี้ทาให้มา
I don't use my hand either.
No, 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 your cream on the face. มา มาเพิ่มความชุ่มชื่นในผิวหน้าเนี่ย ป๊าด แต่งตัวแม่เอ้ยเนาะ สิบเสอะอันกระดุมกระเดิมนี่ไม่ติด ปาติโท โอ้ยเนาะ ยับมาพี่ is too far, you too far. So your face not gonna get dry and you're gonna look handsome and the girl gonna flirt on you a lot. อมยิ้ม อมยิ้ม Everyone gonna say, "Hi หลวงพ่อ Hi." เออ อมยิ้มเว้ย
Lord, Mom.
มาแม่ ว้าว โอ้โห
I don't like this.
I just the cream.
I don't like the cream.
มาพี่มา
Wait. Okay.
มาพี่มา มาค่ะ มีติดกระดุมให้ โอ้ สวัสดีครับตอนเช้าก่อน
สวัสดีครับ
ขยับมาพี่ I will put for you ไหม
No, I can do it myself.
เออ แม่ก็อยาก I want to show everyone how handsome you are. โอ้ยเนาะ You happy?
No.
<laughs> เออ
Mom,
ครับ
Can we take the BM?
I don't, oh, BM cannot drive yet.
Why?
Need to take to the service.
Why?
I don't know, the sound is so weird.
There's so many things wrong with the BM.
Why are you doing the very top one?
Oh, I don't know. ไหนหล่อไหมครับทุกคน หล่อไหมครับ But you look good for the top. Oh, come here, let me check your hair. เฮ้ย เฮ้ย กูนี่ โอ้ยเนาะ
My hair's good like this.
Show, show one more time, everyone ask for show. โอ้โห ใส่ชุดแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่ๆ ไหน อาบน้ำแล้ว ไปฉีดสเปรย์ perfume เร็วๆ
What?
เร็วๆ เดี๋ยวผู้สาวสิบ่มา
Where?
With stick. He have
Oh my
many. Oh my God. Perfume, perfume. หลวงพ่อ เออ หล่อมาก บ่อยากไปโรงเรียน แม่นี่ตื่นเต้นจะแย่แล้วค่ะ 7 โมง 15 นี่คือออกจากบ้านนะคะ มื้อเจ้าขา แม่นี่ตื่นเต้น แม่นี่อยากเห็นลูกไปโรงเรียนอีกหนึ่งครั้ง อีกรอบหนึ่งเนาะ มื้อเจ้าเนาะ เออ เป็นไปจังซั่น ทุกคนขอ 1 ล้านหัวใจหน่อยค่ะ ขอ 100,000 หัวใจหน่อยค่ะ สวัสดี